<coughs> โอเค สวัสดีทุกคนกันนี่นะครับ อยู่กับผม J_Oyl Jaa วันนี้เราอยู่ในเกม Counter Strike Global Offensive กันนั่นเองนะครับ ก็ ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาตั้งแต่ ห้า ปีที่แล้วเนี่ย คือผมเคยทำวิดีโอเกี่ยวกับที่ขาย ไอ ดี Xshot ไป ตอนนั้นก็พอหลังจากที่ขายออกผมก็ได้ประกาศไว้ด้วยว่าจะเอาเวลาช่วงนั้นเนี่ยไปเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัย และก็ตอนนี้ ห้า ปีผ่านมาแล้วนะครับ ไม่ได้หมายความว่าผมเพิ่งหามหาวิทยาลัยเจอนะครับ ผมเรียนจบแล้ว ตอนนี้ก็ฝึกงานเสร็จตอนประมาณสิงหาคม แล้วก็ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้ทำงานต่อ เพราะว่า คือที่สถานการณ์ที่กรุงเทพนี่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดี แล้วก็ก็เลยกลับมาบ้านก่อน แต่ว่าความจริงแล้วถ้าเป็นไปได้ผมไม่อยากไม่อยากไปอยู่กรุงเทพหรอกเอาจริง อยู่แถวใกล้ๆบ้าน หรือว่าอาจจะอยู่แถวปทุมธานี อะไรที่ขึ้นมาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กรุงเทพเนี่ยคือผมรู้สึกว่ามันดีหมดนะสำหรับผม เพราะว่าถ้าไปอยู่ในเมืองนี่ผมมันรู้สึกว่ามันแออัดเกิน แต่ว่าเรื่องวันแต่ว่าเรื่องวันนี้เนี่ยผมจะ ไม่ได้มา เอ่อเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มา <laughs> ไม่ได้มาพูดถึงเกี่ยวกับชีวิตเกี่ยวกับเรื่องอันนั้นมา แต่ว่าผมเนี่ยจะพูดเรื่องเอ่อเกี่ยวกับอันนี้ คือผมเนี่ยทำ server ในเกม Counter Strike Global Global Offensive ไว้อยู่ ซึ่งเอ่อ server ที่ผมทำเนี่ยชื่อว่า RAZE Server หรือว่า RAZE Zombie Escape เนี่ยซึ่งเป็นอยู่ในเกม Zom อยู่ในเกม csgo เอ่อมันเป็นโหมด zombie ที่ทุกคนอาจจะรู้จักกันก็อาจจะเป็นแบบเอาชีวิตรอดจนกว่าเวลาจะหมด หรือไม่ก็หนีจาก zombie ใช่ไหม แต่ว่าโหมด Zombie Escape เนี่ยมันมีความ ไม่เหมือนกับ zombie โหมดอยู่ทำมันไม่เหมือน zombie โหมดธรรมดาตรงที่แบบว่าคือ map design เนี่ยมันจะทำอะไรได้มากกว่า ก็เราจะได้หนี แต่เราจะไม่ได้วนอยู่ที่เดิม แต่ว่าเราจะไปสถานที่อื่นด้วย ก็คือเราจะต้องเดินทางต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงจุดเป้าหมาย ตอนนี้เอ่อเซิร์ฟเนี่ยเพิ่งเปิดมาก็เลยยังไม่มีคนเข้ามาเล่นนะครับ โอเค คือ Zombie Escape ก็จะต่างจากตรง Zombie Mod ตรงที่ประมาณว่าดีไซน์ของ map เนี่ยของ Zombie Escape กับ Zombie Mod เนี่ยจะ Zombie Mod เนี่ยจะเป็น area area หนึ่งใช่ไหม แล้วเราจะต้องอยู่ใน area นั้นจนกว่าเวลาจะหมด แต่ว่าใน Zombie Escape มันไม่เป็นอย่างนั้น Zombie Escape เนี่ยก็คือคุณเนี่ยจะต้องเอ่อ คุณเนี่ยจะต้องเดินทางไปที่จุดเป้าหมายจุดหนึ่ง เพื่อไปทำภารกิจอะไรบางอย่าง อันนั้นคือภารกิจของฝั่งมนุษย์นะ ส่วน zombie ก็จะเป็นอุปสรรคก็คือจะต้องขัดขวางไม่ให้มนุษย์เนี่ยไปถึงจุดเป้าหมายนั้นได้ ไม่งั้นก็ zombie ก็จะเป็นฝ่ายแพ้เป็นฝ่ายแพ้แทน ซึ่ง วิธีการเอาชนะของแต่ละฝ่ายก็จะแตกต่างกัน ปกติแล้วมนุษย์ต้องอยู่จนกว่าเวลาจะหมดใช่ไหม แต่ว่ามนุษย์เนี่ยจะต้องไปถึงจุดเป้าหมายแทน ถ้าสมมติถ้าไม่ถึงจุดเป้าหมายก็ มนุษย์ก็จะเป็นฝ่ายแพ้ก่อน ก็จะโดน infect จนตายพวกนี้ แต่ไอ้ footage ที่นั้นมาก็ผมก็ถ่ายเอง แต่ว่าไม่ใช่เป็นเซิร์ฟของผม เป็นเซิร์ฟของ เอ่อ พี เอส ซี ของประเทศญี่ปุ่น แต่ว่า server ที่เรากำลังอยู่ในตอนนี้เป็นเซิร์ฟไทยกันเองนะครับ ก็คือตั้งอยู่ที่ประเทศไทย แล้วก็ ping น้อย อย่างที่เห็นนะ ping สิบสาม แล้วก็ไม่ค่อย lag ด้วยนะครับ ถ้าเข้ามาเล่นกัน แล้วก็ในทางของเซิร์ฟเราเนี่ยมีเอ่อฟีเจอร์อะไรค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมาย ก็ไม่ว่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับพวกเอ่อ พวก skin พวก skin ตัวผู้เล่นอะไรพวกนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมขอ ผมขออันนี้ก่อน ขอเปลี่ยนรอบก่อน เพราะว่าตอนนี้เป็น zombie อยู่เอ่อ infect enable เป็นศูนย์เซตเอาไว้ คราวนี้ก็จะไม่มี zombie เกิด คือเซิร์ฟเราเนี่ยมี skin พวกเอ่อผู้เล่นเนี่ย ค่อนก็มีเยอะพอจำนวนหนึ่ง อันนี้ก็คือเซิร์ฟนี้เคยเปิดมาก่อนหน้านี้เมื่อประมาณปี สองพันยี่สิบ แต่ว่าปิดไปประมาณสิ้นปีที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ก็กลับมาเปิดเปิดอีก ตอนก่อนที่ก่อนที่จะก่อนที่จะปิดเซิร์ฟเนี่ยเรามี skin อย่างน้อยทั้งหมด แปดสิบ ตอนนี้เอาเข้ามาอยู่ประมาณเอ่อยี่สิบ skin กว่า ตอนนี้ก็ประมาณสัก สามสิบ ได้ แล้วก็เป็น skin ที่มีตั้งแต่เอ่อ normal players ก็คือ skin ของผู้เล่นปกติ พวกนี้ที่คุณเนี่ยสามารถเห็นได้ตามทั่วไป แล้วก็พวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น skin จาก anime <laughs> เซิร์ฟนี้ skin anime เยอะเยอะมาก เพราะว่าตั้งใจไว้ก็คือจะมีพวกนี้จะเอาพวก anime เข้ามาให้เยอะๆตั้งแต่แรก ส่วนใหญ่ก็เลยเป็นอย่างนี้ แต่ว่า skin ที่เป็นแบบปกติเนี่ย ตอนนี้ก็คิดว่าจะเอาเข้ามาอยู่ แต่ว่ายังยังไม่มีไอเดียว่าจะเอาอะไรเข้ามา <laughs> เอ่ออันนี้ใน total นี่ อันนี้หก สิบสองเอ่อสิบสองเหรอ อันนี้มีทั้งหมด สิบหก skin ซึ่งเอ่อ normal player skin ก็คือจะเป็น skin พวกธรรมดานี่แหละครับ ก็สมมติเราคลิกเข้าไปแล้วก็สามารถซื้อได้เป็น equip แล้วเราก็มีโหมด third person ให้ทุกคนสามารถส่องดูได้ด้วย สมมติว่าเปลี่ยนเป็น mirror ก็ดูรอบอันนี้ได้ แต่แต่ว่ามันก็มีมากกว่านี้อยู่ แต่ว่ายังไม่ได้เอาเข้ามาหมด แล้วก็จะมีเข้ามาเพิ่มเรื่อยๆสำหรับใครที่ชอบ anime ส่วนใหญ่ <laughs> skin anime ส่วนใหญ่ เออแล้วก็คุณสามารถเปลี่ยนพวกเอ่อพวก skin พวกมีดอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะ นี่อย่างเช่นผมปรับเป็นเนี่ยเป็น เอ็ม ไนน์ Bayonet ใช่ไหม แต่ว่าตัวแต่ว่าตัวผมเองก็มีพวก skin มีดอยู่ติดตัวเหมือนกัน อันนี้เอ่อไม่ อันนี้ปรับเป็น knife ก่อน your own knife นี่ไง อันนี้ก็คือเป็นมีดที่อยู่ในคลังผม จะมา scam ก็พยายามเอานะครับ แต่ว่าผมคิดว่าทำไม่ทำได้ไม่สำเร็จหรอก โอเค สามารถเปลี่ยน skin มีดแล้วก็เปลี่ยน skin skin ปืนได้เหมือนกันอ่าสมมติเอา เอ เค ออกมา แต่ส่วนใหญ่แล้วปืน เอ เค นี่จะไม่ใช่ปืนที่มาเล่นใน Zombie Escape เท่าไหร่ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะถีบแรงเกิน ส่วนใหญ่แล้วที่นี่เขาเน้นพวกปืนพวกเอ่อ SMG กันนะ นี่กดเปลี่ยนเป็น skin ปืนตามที่เราต้องการได้เลย นอกจากที่จะมีพวกอันนี้แล้วใช่ไหม อันนี้เราพูดถึงพวก skin ปืนแล้วก็ skin ผู้เล่นไป skin อีกประเภทหนึ่งที่อยู่ในนี้ก็จะมี skin เอ่อเขาเรียกว่า multiple clothes skin multiple clothes skin เนี่ยก็คือพวก skin ที่มีเสื้อหลายแบบติดตัวอยู่ในในหนึ่ง skin ใช่ไหม อย่างเช่น สมมติว่าผมเลือกฮาซึเนะมิคุมา คราวนี้เนี่ยผมเลือกเป็นตัวไอ้นี่ตัวตัวฮาซึเนะมิคุมาละ คราวนี้เราก็กด ที พี เข้าไป ก็จะเห็นว่ามีไอ้นี่ขึ้นมาใช่ไหม นี่เราเราก็พิมพ์คำว่า clothes ไปก็จะมีให้เลือกว่าเราจะเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าแบบไหน กด สอง ก็จะถอดเอ่อปลอกแขนออก กด สาม ก็จะเป็นชุดนักเรียน กดเลขสี่ก็จะเป็นชุดนักเรียนแบบเต็มอันนี้ แล้วก็โมเดลปืนก็จะเปลี่ยนตามด้วยนะ เนี่ย เห็นไหม นี่จะเปลี่ยนตามด้วย เห็นไหม นี่ ซึ่งตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด เอ่อ ถ้านับดูแล้วเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ ประมาณ หก skin อีก skin หนึ่งก็คือของ ทู บี อยู่ตรงนี้ equip เข้าไป แต่ว่าของของ ทู บี เนี่ยมันจะ มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะโอเค สมมติว่า clothes แรกที่เขาให้มาเนี่ยก็คือเป็นแบบนี้ เป็นก็คือไม่มีอะไร กดโค้ดที่ สอง มีดาบติดติดตัวมาด้านหลัง ตัวอันที่ สาม มี port มา ตัวที่ สี่ มีเอ่อมีทั้ง port ก็คือแล้วก็มีทั้งดาบติดตัว แล้วก็ skin default ของที่นี่เนี่ยเรา เราใช้เอ่อเราใช้ตัวตัวนี้แทนก็คือเป็นจุนโกะจาก Zombie Land Saga ซึ่งตัวหล่อนเนี่ยก็คือก็จะมีพวก clothes ติดตัวอยู่เหมือนกัน เปิดเข้าไปเสร็จปุ๊บกด clothes หนึ่งอันนี้คือ clothes default ปกติ สอง เปลี่ยนชื่อเสื้อละ สาม เป็นชุดไอดอล <laughs> โดยที่แบบคือคุณซื้อมาหนึ่ง skin ใช่ไหม skin พวกจำพวกที่อยู่ในพวก multiple พวกเนี้ยเนี่ยอยู่ในเนี้ยคุณก็จะสามารถเปิดได้ดูใน description เนี่ย ในนี้มีส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกสอง skin เปิดให้ส่วนใหญ่เนาะอ่าฮาซึเนะมิคุก็มีเยอะสุด อันนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณเอ่อคนที่ทำ skin ให้กับเซิร์ฟเราเนี่ยก็จะเป็นคนต่างชาติ ชื่อว่าโทปินะ คือเขาทำ skin พวกอันนี้มาให้เรามาตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วก็มีหลาย skin ที่ port เข้ามาจากตามที่เราขอออเดอร์ไว้ บางอันก็จ่ายบางอันก็ทำให้ฟรีนะ โอเค ซึ่งเอ่อส่วนเรื่องของเครดิตเนี่ย คือตอนนี้เนี่ยคือเครดิตเนี่ยคือถ้าสมมติว่าถ้าคุณเข้า คุณจะได้คุณเข้ามาเล่นเนี่ย คุณจะได้ทุกครั้งครั้งละสิบเครดิต ถ้าสมมติว่าถ้าไม่มี perk อะไรเลยนะ แต่ว่าถ้าคุณเข้า Steam Group เข้ามาในเซิร์ฟของเรา คุณจะได้ไปแล้ว สิบห้า เครดิตต่อ หนึ่ง นาที แล้วถ้าสมมติถ้าซื้อ วี ไอ พี กับทางเราเนี่ย เราก็จะมันก็จะเป็น perk ยี่สิบ ยี่สิบ เครดิตต่อนาที แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเรายังมีเว็บไซต์ที่ที่เอ่อถ้าสมมติถ้าต้องการเติม แต่ว่าผมไม่แนะนำให้เติม แนะนำว่าเล่นไปเก็บไปเรื่อยๆ ให้จนครบให้แบบให้จนครบแล้วค่อยซื้อดีกว่า แล้วก็หนทางในการซื้อเอ่อพวกไอหาเงินในในหรือว่าพวกเครดิตในเกในเซิร์ฟผมเนี่ยก็ไม่ได้มีอยู่แค่นั้นด้วยนะ ไม่ได้มีอยู่แค่เอ่อเล่นไปเรื่อยๆ แต่ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะ ยิง zombie แล้วก็หาตังค์มาจากได้รับเงินมาจากการยิง zombie หรือว่ายิงพวกบอสใน map อะไรต่างๆมาใช่ไหมสมมติว่าผมเนี่ยส่ง set clash ให้ตัวเองไปแล้วกด exchange ไป ก็ได้มาแล้ว สามสิบห้า เครดิตเนี่ย เห็นไหม เราก็มีวิธีหาเครดิตเยอะแยะมากมาย แล้วก็ถ้าสมมติถ้าเข้ามาเล่น Event ช่วง Event ที่กำลังจะมาถึงก็คือวันเสาร์นี้ ถ้าเข้ามาเล่นก็จะมีเครดิตแจกเพิ่มอีก อันนั้นก็จะเล่นเป็น map ยาว สาม map อันนี้เขาออกไปก่อนเพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟผมค่อนข้างจะร้างไม่มีคนเล่น เพราะว่ามันเพิ่งเปิดเนาะ แต่ว่าถ้าวันเสาร์เนี่ยก็เป็นเวลาประมาณสักเดี๋ยวตอนกี่โมงเดี๋ยวค่อยไปดูในในช่อง description อีกทีหนึ่งเพราะว่าเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนจัด Event รอบนี้ ผมให้คนอื่นก็คือเป็นแอดมินอีกคนในเซิร์ฟเนี่ยไปหาไปลองจัดมาให้ดู โอเค คราวนี้เอ่อพวกคำสั่งปืนอะไรพวกนี้เนี่ย เราก็ถ้าสมมติว่าถ้าคุณต้องการเปลี่ยนปืนกระทันหันเนี่ย เราก็กดพิมพ์คำว่า gun ไปก็จะมีก็จะมี option ขึ้นมาเลย ก็คือจะซื้ออาวุธอะไร เอาเป็นเอ่อ rifle ไหม อยากได้ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง แล้วก็ได้มา อันนี้อยู่ในโหมด third person อยู่ เปลี่ยนก่อน แล้วก็ถ้าสมมติว่าถ้าขี้เกียจซื้อแบบแบบมานั่งกดซื้อตรงนี้ คุณก็แบบกด B ใช่ไหม แล้วก็กดซื้อปืนเนี่ย ก็สามารถเอ่อทำอย่างนี้ได้นะครับ ก็คือไปที่ setup อยู่ที่ setup ที่เราเนี่ยก็คืออยู่ตรงเนี้ยมันจะมีมันจะมีให้กดก็คือ auto buy auto rebuy ก็คือทุกครั้งที่เกิดใหม่เนี่ยจะซื้อปืนเลยไหม ก็ตั้งไว้ถ้ากดถ้าอันนี้ขึ้นว่า no ก็คือปิดถูกปิดเอาไว้อยู่ แต่ว่าถ้าจะซื้อแบบไปเรื่อยๆ ก็กด yes ไปเลย แนะนำว่าให้เปิดเอาไว้นะครับ เพราะว่าปืนปืนปืน default หรือว่าปืนหลักที่คุณจะต้องซื้อในในในเอ่อ
Ten,
ในเซิร์ฟนี้เนี่ย จะเป็น
eight,
Bizon เป็นหลักเพราะว่า
seven,
Bizon
six,
เป็นปืนที่กระสุนเยอะที่สุด
five, four,
แล้วก็เบาที่สุด
three, two,
ทำให้เราหนีจาก
one.
zombie ได้ง่าย อันนี้เขาให้เราโหวต map อ่า map เอาเป็นเดี๋ยว extend ก่อนแล้วกัน extend ซี เอ็ม map ไป เพราะว่าตอนนี้ยังอธิบายไม่เสร็จ ปืน Bizon เนี่ยคือมันเป็นพวกปืน SMG เนี่ยคือเป็นปืนที่เหมาะที่สุดในการเล่น Zombie Escape นะ เพราะว่ามันเบาใช่ไหม แล้วมันทำให้เราวิ่งไว กระสุนก็เยอะ แล้วก็มันยิงแม่นกว่าปืน Assault Rifle อีก พวกนี้ ดังนั้นเนี่ยแนะนำนะครับว่าใครเล่น Zombie Escape ใช้ SMG เป็นหลักนะ คราวนี้เดี๋ยวเรามีอะไรอย่างอื่นอีกหรือเปล่า ที่เป็นฟีเจอร์อยู่ใน server ใช่ไหมนี่แล้วก็เออมันยังมีฟีเจอร์อีกอื่นๆอีก แต่ว่ามันจะเป็นพวกเกี่ยวกับปิดเสียงหรือว่าพวกอะไรพวกนี้เวลาที่เสียงดังเนี่ยเราสามารถที่จะไป mute คนได้ อย่างเช่น SM self mute จะ mute ใคร อันนี้แต่ว่าอันนี้มีแค่บอทอยู่ในอยู่ในเซิร์ฟผมเฉยๆดังนั้นก็จะไม่ mute แล้วก็พิมพ์คำว่า su ว่าจะไม่ mute ใคร จะปลด mute ใครหรือเปล่าอะไรพวกนี้นะ แล้วก็มันก็ยังมี command อีกอื่นๆ สามารถกด shift ได้เพื่อเช็คดูว่าเรามีอะไรให้ใช้ได้บ้างนะ ไปที่ setting ไปที่ setting เดี๋ยวแป๊บนึง นี่สามารถเปิดอันนี้ได้ เปลี่ยนภาษาก็ได้ แต่ว่าเอาจริงมันมีแค่ภาษาอังกฤษตอนนี้ ไม่มีภาษาอื่นนะครับ <laughs> ว่าจะเอาออกอยู่เมื่อกี้ <laughs> นี่ โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาจอยที่ Steam Group ของเราได้ แล้วก็แล้วก็ copy IP ไป หรือไม่ก็พิมพ์เข้าไปอยู่ใน Server Browser แล้วพิมพ์คำว่า RAZE Server ได้เลยนะครับ ก็จะมันก็จะโผล่ขึ้นมาอยู่ในช่องพวก Server Browser ที่อยู่ตรงนี้นี่ เนี่ยตรงเนี้ยเอ่ออินเทอร์เน็ตใช่ไหมเราพิมพ์เข้าไปก็พิมพ์คำว่า RAZE ไปเจอเลยเห็นไหม แล้วก็ถ้าใครเข้ามาแล้วแล้วแล้วก็จะเข้าจอยพวก Steam Group ก็กด Tab แล้วก็คลิกขวาคลิกขวาเพื่อสามารถเลือกเมาส์ได้ แล้วกดไปที่ server เว็บไซต์ตรงนี้ เราก็จะเข้ามาอยู่ที่หน้า Steam Group ตรงนี้ เรามีเอ่อ member เก่าอยู่ด้วย ตอนนี้ก็มีประมาณ สี่ร้อย กว่า แต่ว่าถ้าใครสนใจก็มาเพิ่มเรื่อยๆนะครับ เพราะเซิร์ฟนี้ก็จะเปิดไปเรื่อยๆ แล้วก็จนกว่าจะ popular นะครับ ส่วนเรื่องระบบพวก Donate หรือว่าพวก วี ไอ พี เดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันทีหลัง รอบนี้คืออย่างแรกเลยคือ แนะนำนะครับ ให้ลองมาเล่นโหมด Zombie Escape คืออาจจะไม่ได้เล่นเซิร์ฟผมก็ได้ ถ้าสมมติถ้าคนมันไม่มีก็ลองไปเล่นดูมันสนุกนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่โหมด zombie แค่ประมาณแบบแบบอยู่ยืนอยู่นิ่งๆ แล้วก็ยิงไปเรื่อยจนกว่าเวลาจะหมด อาจจะคล้ายๆ แต่ว่าเราเราต้องทำแบบมีความเป็นแบบสามัคคีเพื่อที่จะเอาชนะเอ่อแผนที่เป็นหลักนะ ไม่ได้เอาชนะ zombie นะ เราเอาชนะแผนที่เป็นหลัก เพราะว่าแต่ละ map จะมีอุปสรรคที่ไม่เหมือนกัน มันก็จะเหมือนกับ challenge ในแต่ละ map ตอนนี้เราอยู่ใน map ของ zombie mode มันก็เลยเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเป็น map ซี อี เมื่อไหร่ เดี๋ยวคุณก็จะรู้เองว่าคุณจะต้องคุณจะต้องเดินไปที่ไหนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ถ้ามีอะไรสงสัยก็ถามเพิ่มเติมก็แนะนำให้ไปจอยในทั้ง Steam Group แล้วก็ Discord แล้วก็สามารถเข้าไปถามได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องเอ่อพวก Link Discord ก็จะอยู่ใน Description เหมือนกันสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วก็เจอกันในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไปละ